早く。
มาดูดอกไม้นะคะ
かいちゃん。
มาดอกไม้เขาสวยจังนะคะ
かいちゃん。かいちゃん。
เดี๋ยวครูพัดสีจะถ่ายรูปดอกไม้ให้ดูนะคะ
もう、かいちゃんこっち来て。一緒に撮るのやめようじゃあ。その喧嘩するの。ひなちゃん、2個。もういいよ、もういいよ、やめな。行こう、ひなちゃん。
はい、じゃあバター。
バカとか言わないね。うん、そこ、りんごちゃんとか。はい、りんごちゃん。はい、チーズ。チーズ。オッケー。
うん。
何それもハート？それがいい？あ、それハートっぽいわ。
やめてよ、なんで。
今喧嘩してる人が今。どこの兄弟ですか？
มีระวังรถนะมิมาแล้วนะ
あ、もう、
หนาวแล้วอ่ะ ถึงขาเลย ถุงน่องเอาไม่อยู่ มันจะตกรถ นี่เซเว่นนะคะเซเว่นของประเทศญี่ปุ่นก็จะใหญ่เท่ากับประเทศไทยนะคะ ใหญ่เท่าแล้วก็อาจจะใหญ่กว่าด้วยนะคะ นี่เรากำลังจะเดินนะคะ เดินข้ามถนน เดินข้ามถนนของประเทศญี่ปุ่นก็จะเหมือนสิงคโปร์นะคะ ก็คือให้มีรูปคนซะก่อน รูปคนสีเขียวถึงจะข้ามได้นะคะ
いっぱいなんだよ。
ถ้าเป็นรูปคนสีแดงแบบนั้นเห็นไหมคะ ก็ยังข้ามไม่ได้
ごめん。
รอให้เป็นสีเขียวก่อน อากาศเริ่มเย็นนะคะ เป็นรูปคนนะคะ ก็จะข้าม
すごいでしょ。
เห็นไหมคะ นี่ทางก็จะเป็นทางจักรยานนะคะ
お、安いね。この200円。安いね。大阪200円。いやいや、安い。
ตู้กดน้ำ
すぐさ、そこの建物にさ、戸隠ってあるんだけどさ、そうかな。そばの口でしょ。あ、あそこもやってるね、営業。
จะมีกู้ต้นน้ำให้อยู่เรื่อยๆนะคะ
このさ、ここの建物に戸隠ってのがあるんだけどさ、
เจออีกแล้ว เจอดอกไม้อีกแล้วค่ะ <laughs> เจอดอกไม้อีกแล้วค่ะ
私ちょっと聞いてくるわね。この辺にリスあると思うから。
ว้าว ลมหนาวมาแล้ว ดอกไม้เขาจะวาง สวย เรียกมานี่ก่อน ชึบ ร้านอาหาร ดูค่ะ โอ้โฮ โรงแรมสูงเลย ดู เห็นดอกไม้อีกแล้วค่ะ เขาวางใส่กระถางสีดำๆนะคะ ใส่ถาด เราจะรอข้ามถนนกันค่ะ หนาวเย็นมากเลย เย็นมากเลย เย็นมากเลย
มันเริ่มทะลุ
ทำไมเวลาเย็นทำเย็นฉับพลันเลยฮะ เย็น
พอมันมีลมไง
เย็นแป๊บเดียวนะมือเย็นเลยนะ
ลมก็ร้อน